คุณแพทองธาร เป็นยังไงฮะตอนนี้ช่วงนี้มั่นใจเรื่องคดีนี้มากน้อยขนาดไหนฮะคุณหมอ
กำลังใจดีมาก
ดีมากนะฮะ
ครับ
แต่คุณแพทองธารหายไปหลายวันเหมือนกันนะฮะเก็บตัวเงียบนะฮะ
คงไปเตรียมตัวให้การเหมือนกัน
ครับไอ้วันนั้นคุณหมอรอ Happy Birthday เกอร์เหมือนกันไหมฮะ
ก็รอกันครับ
รอมานะ
คิดว่าจะไปที่พักก็ไม่ได้ไปแต่ก็เราก็ส่งกำลังใจไปให้นะครับ
ครับ ครับ กำลังใจดี
กำลังใจดีใจสู้ว่างั้นนะ
ใจสู้นะฮะ
ครับ
คุณหมอประเมินดูจากข่าวที่ออกมาเมื่อวานนี้แล้วเป็นยังไงบ้างฮะ
ก็คือแม่จริงๆถ้าผมพูดนะอาจจะหนักนะฮะ คือศาลรัฐธรรมนูญจริงๆแล้ว ผมว่าท่านเนี่ยต้องดูให้ดีๆว่าเนี่ยท่านตัดสินไปแล้วเนี่ยมันจะมีผลกระทบอะไร
ครับ
มากมายไหม เพราะว่าตอนนี้มันเกิดวิกฤตเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับ
ครับ
ความเชื่อมั่นภายในประเทศกับต่างประเทศนี่เขาต้องการสูงมากนะครับ
ครับ
ถ้า ท่านเพราะว่าท่านเป็นผู้ใหญ่อะนะครับ
ครับ
น่าจะดูว่าเอ๊ะเป็นแค่ฮุนเซนพูด เป็นเรื่องส่วนตัว
ครับ
ซึ่งเป็นเทปที่อัดเนี่ย จริงๆแล้วเขาไม่ยอมรับกันด้วยไม่ใช่ครับเหมือนไป เขาเรียกไปแบล็กเมย์
อ๋อแบล็กเมลครับ
ครับประมาณนั้นแหละเพราะฉะนั้นมันไม่มีความจำเป็นอะไรที่จะต้องมามีเรื่องมีราวถึงขั้นมา
ครับ
ปลดนายกประมาณนั้นนะครับ
มันจะเข้าเขาหรือเข้าเกณฑ์ที่ฝ่ายผู้ร้องเขาไปร้องเรื่องจริยธรรมหรือความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์ไหมคุณหมอว่าทำแบบนี้ขาดจริยธรรมของความเป็นนายกรัฐมนตรีอะไรอย่างเงี้ยฮะ
มันคงไม่เกี่ยวมั้งเพราะว่าเป็นการเจรจาส่วนตัว นะครับไม่ใช่ทางการนะครับ
ครับครับครับอ่ะผมสลับมาที่อาจารย์ก่อนบ้างนะคือเมื่อวานนี้เนี่ยมีบางท่านนะฮะที่ได้เข้าไปฟังในศาลรัฐธรรมนูญนะฮะแต่ว่านี้ก็เคารพต่อศาลท่านนะครับเพราะว่าศาลท่านบอกว่าไม่อนุญาตให้เอามาเผยแพร่ข้อมูลหรือไปบิดเบือนนะฮะก็ยึดจากอาจารย์คมสันที่เข้าไปนะฮะอาจารย์เนี่ยบอกว่าคุณแพทองธารเนี่ยเตรียมตัวมาดีนะตอบฉะฉานนะครับแต่ข้อกฎหมายเนี่ยเป็นจุดอ่อน
ครับ ครับ อืม
อาจารย์ใช้คำว่าเสียเปรียบแบบสาหัสแต่เนี่ยไม่ได้บอกนะฮะว่าตอบว่าอะไรถามว่าอะไรนะฮะอาจารย์ประเมินยังไงครับเมื่อวานนี้
ครับ คือ ผมนะครับถ้าดูจากนะครับภาษากายของคุณแพทองธารนะครับก่อนที่จะเข้าไปเนี่ยก็เห็นชัดเจนว่าเธอมีความมั่นใจนะครับมากทีเดียวนะครับที่จะแสดงออกมาในภาวะที่มันโดนกดดันแบบนี้
ครับ ครับ
นะครับแต่ถ้าไปดูนะครับจากที่อาจารย์คมสันพูดนะครับแล้วก็ดูจากนะครับข้อกล่าวหาของทางวุฒิสมาชิกเนี่ยอันนี้ยาก
ยากคือยังไงฮะ
ก็คือข้อกล่าวหาเรื่องจริยธรรมมันกว้าง
ครับ
เสร็จปั๊บเนี่ยมันก็ไงมีโอกาสคาบเกี่ยวทุกหัวข้อทุกประเด็น
ครับ
ซึ่งเรื่องนี้มันก็เลยเป็นข้อกฎหมายที่ทางท่านอาจารย์เขานะครับตั้งข้อสังเกตเอาไว้ว่าการตอบประเด็นข้อกฎหมายเนี่ยอันอาจจะเป็นปัญหา
ครับ
นะครับแต่ส่วนหนึ่งสำหรับผมนะฮะ เรื่องคดีเนี่ยนะครับผมอยากให้สังคมเนี่ยถกเถียงกันเหมือนกับคดีชั้น14หรือว่าคดีนะครับมาตรา 12 คือเถียงกันว่าถ้าคุณแพทองธารจะรอดด้วยเหตุผลไหน
ครับ
ถ้าไม่รอดด้วยหลักการเหตุผลไหนแต่ถ้าคุณออฟนะครับสังเกตดูนะฮะคดีเนี่ยนะฮะ มันกลายเป็นเรื่อง54 63 72 90 คำถามสำคัญคือกระบวนการยุติธรรมที่ถูกเถียงกันแบบนี้
ครับ
กระบวนการยุติธรรมกำลังกลายเป็นวงไฮโลหรือเปล่า ซึ่งอันนี้มันเป็นคำถามใหญ่นะว่าถ้าสังคมเนี่ยไปเถียงกันอยู่ที่กลายเป็นเรื่องการเมืองกลายเป็นเรื่องการต่อรองเนี่ย
ครับ
กระบวนการเหล่านี้มันจะทำให้ระบบเราเนี่ยมีปัญหาวันนี้ต้องยอมรับว่ารัฐบาลเองก็นะครับถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างกว้างขวาง
ครับ
ถึงเรื่องการทำงานภายใต้การนำของรักษาการที่ดูเหมือนว่าจะนะครับมีจุดอ่อนเยอะ
อืม
นะครับกระบวนการสภาไม่ต้องพูดถึงผลโพลของนิด้าโพลเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็ตอบชัดและถ้ากระบวนการยุติธรรมอยู่ในสภาวะแบบนี้
อืม
นั่นคือการนับหนึ่งของสภาวะรัฐล้มเหลวนะฮะ
ครับ
ในทางพอกลับมาจุดเดิมเนี่ยคดีนะครับของคุณแพทองธารเนี่ยผมคิดว่านะครับอาจจะเหนื่อยมากกว่า2คดีของคุณทักษิณ
อื
เพราะมันเป็นเรื่องของนะการใช้ดุลพินิจของตุลาการ9ท่าน
ม ครับ
ซึ่งมีความเห็นที่แตกต่างกันได้แล้วก็ตัดสินด้วยเสียงข้างมาก
ครับ
ในขณะที่ผลความรู้สึกนะครับเรื่องนี้มันมีส่วนต่อขยายไงฮะ
ครับ
คือถ้าเกิดว่าคุณแพทองธารพูดแล้วมันหลุดและมันจบณวันนั้น
ครับ
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นต่อไม่มีสงครามไม่มีการสูญเสีย
อืม อ
แต่ปรากฏว่าพอหลังจากนั้นมันมีการประทะมีสงครามมีการสูญเสียแล้วความรู้สึกของประชาชนที่มีต่อกรณีนี้มันพานไปถึงเรื่องนั้นด้วย
ืม ครับ อืม ครับ
แล้ว การตัดสินของศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยถ้าเราดูองค์ประกอบนะศาลรัฐธรรมนูญมีทั้งที่นะครับส่วนที่เป็นนิติศาสตร์
ครับ
ส่วนที่เป็นรัฐศาสตร์
ครับ
และส่วนที่เป็นนะครับนักบริหารราชการที่มีประสบการณ์
อืม
ในทางการเมืองเนี่ยมันมีคำถามว่ารัฐบาลชุดนี้ สถานการณ์ตอนนี้
ฮะ
รักษาความชอบธรรมทางการเมืองได้หรือไม่
อืม
นะครับถึงแม้ว่าจะอ้างว่ายังอยู่ในอำนาจมาจากการเลือกตั้งมีเสียงข้างมากแต่หลักการทางรัฐศาสตร์เนี่ยถ้าได้ทำลายความไว้เนื้อเชื่อใจทำลายความไว้วางใจไปแล้วเนี่ยความชอบธรรมจะอยู่ต่อได้หรือไม่
ครับ ครับ
ซึ่งอันนี้จะเป็นโจทย์ใหญ่ว่าถ้าคุณแพทองธารรอด
อืม
คุณหมอก็ต้องเหนื่อยอีกว่ารัฐบาลจะเอายังไงต่อกับสถานการณ์ที่รัฐบาลอยู่ในภาวะนะครับล้มละลายความน่าเชื่อถือถ้าคุณแพทองธารไม่รอดเนี่ย
ครับ อืม แล้วใครจะมาเป็นนายกอีกพรรคร่วมจะเป็นยังไง
ใครจะไม่มา ถูกต้องครับนั่นแหละครับมันจะเป็นความท้าทายมาก
คือถ้าฟังอาจารย์เนี่ยท้าทายทั้งคู่
ครับ ใช่ครับ
ไม่ว่าจะรอดหรือไม่รอดถูกไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับนี่แหละโจทย์ใหญ่สำหรับผม
อื
ครับ
เดี๋ยวรอให้คุณหมอมาตอบ
ครับ
ครับ
จากฟังคุณวิโรจน์ก่อนฮะคุณวิโรจน์ประเมินคดีคุณแพทองธารไงฮะ
คือ ผมก็ยืนยันว่ากรณีการกระทำของคุณแพทองธารชินวัตรเนี่ยจะต้องถูกร้องไปที่ปปชนะครับ
ครับ
ฐานประพฤติมิชอบ
อืม
ไม่ใช่ศาลรัฐธรรมนูญคือผมยืนยันอยู่แล้วว่า ในกรณีที่คุณไปร้องต่อใครบุคคลใดบุคคลหนึ่งเนี่ยนะครับแล้วให้9คนตัดสินว่าคนคนนี้ มีจริยธรรมหรือไม่มีจริยธรรมมีความซื่อสัตย์เป็นที่ประจักษ์เป็นที่ประจักษ์ของใคร นะครับ สุดท้ายเนี่ยการใช้เสียงข้างมากในการตัดสินเนี่ยผมเห็นทุกๆคนนะครับแล้วหลายคนแล้วกันผมเช็คว่าส่วนใหญ่
ครับ
พอสวเนี่ยยื่นไปที่ศาลรัฐธรรมนูญปุ๊บทุกคนรู้สึกว่ามันสำเร็จแล้ว
อืม
ไอ้ความสำเร็จที่มันเกิดขึ้นในใจเนี่ยมันสะท้อนถึงอะไรรู้ไหม ว่ามันเป็นคดีการเมือง มันเป็นการใช้กลไกของรัฐธรรมนูญที่มาจากการทำรัฐประหารเนี่ยในการกลั่นแกล้งกันทางการเมือง
อืม ครับ
แต่ถ้าเกิดกรณีนี้สมมุติแต่ผมกล่าวหาคุณแพทองธารตั้งแต่แรกเลยว่าการกระทำอย่างนี้เป็นการประพฤติมิชอบครับ
ครับ
คุณต้องโดนปปชครับคุณต้องสอบสวนแต่ละองค์ประกอบของกิจกรรมที่เขาทำการโทรศัพท์ไปทำไม
อืม
มีการปกป้องผลประโยชน์ของตัวเองและครอบครัวหรือไม่เอาผลประโยชน์ของประเทศชาติไปต่อรองหรือไม่การให้ร้ายข้าราชการฝ่ายเดียวกันนั้นพึงกระทำหรือไม่พึงกระทำด้วยวัตถุประสงค์อะไรเจตนาอะไร
ครับ ครับ
เกิดผลประโยชน์หรือผลเสียต่อประเทศชาติหรือไม่
อืม
เป็นการเข้าข้างฝ่ายตรงข้ามหรือไม่เนี่ยผมว่าผมอยากให้สังคมเนี่ยพิจารณาองค์ประกอบการกระทำของคุณแพทองธารเนี่ยเป็นรายกิจกรรมรายกิจกรรมกิจกรรมแล้วมาตัดสินกันด้วยเหตุด้วยผลว่า
ครับ
ถูกหรือผิดแต่ณวันนี้พอ ยื่นต่อศาลรัฐธรรมนูญปุ๊บรู้สึกเลยว่าหลุดแน่ที่ อย่างก็นี่อย่าง ที่อาจารย์โอฬารพูดอ่ะ6 3 5 4คือมันคือการจับไม่สั้นไม่ยาวจนหลาย
อืม
ใช่ครับ
คนแซวนะนี่คือผมว่าหลายคนแซวนะฮะไม่ใช่ข้อเท็จจริงนะ
ครับครับ
ครับ
แซวว่านะเหมือนศาลรัฐธรรมนูญ9คนก็จับไม่สั้นไม่ยาวใครจับโดนไม่สั้นก็เขียนให้รอดใครโดนจับไม่ยาวก็เขียนให้โดนคือมันกลายเป็น บั่นทอนคุณค่าของศาลรัฐธรรมนูญโดยตัวของมันเองอ่ะ
ครับครับ
ผมย้ำตรงนี้ครั้งหนึ่งนะศาลยุติธรรมเวลามีการตัดสินเขาจะเรียกว่าคำพิพากษาถูกไหมฮะ
ครับ
แต่ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยทำไมเขาใช้คำว่าคำวินิจฉัย
อืม
เพราะมีหน้าที่หลักจริงๆของศาลรัฐธรรมนูญคือวินิจฉัยรัฐธรรมนูญเพราะทุกคนใช้รัฐธรรมนูญในการทำงานเวลาถ้าผมกับคุณหมอเชิดชัยตีความรัฐธรรมนูญต่างกัน
อืม
ได้ครับ
งานมันเดินต่อไปไม่ได้
ครับ
ก็จะเถียงกันผมบอกทำได้คุณหมอบอกทำไม่ได้
อืม
เอาไงดีบ้านเมืองไปต่อไม่ได้ก็ไปที่ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าทำได้นะให้เดินหน้าเลยแล้วก็ถึงบอกว่ามีผลผูกพันทุกองค์กรไงเกิดที่เคยโต้เถียงกันอ่ะ
อืม ครับ จะไม่ต้องโต้กันแล้วอ่า
จบแล้วนะเดินหน้า
ครับ
แต่ไม่ได้มีหน้าที่ในการเอาคนนี้อยู่เอาคนนี้ออกคนนี้ถูกคนนี้ผิดนั่นเป็นหน้าที่ของศาลยุติธรรมครับ
อื
นี่คือหลักการจริงๆก่อนนะแต่วันนี้เราไปขยายขอบเขตอำนาจให้กับศาลรัฐธรรมนูญไปแล้วไง
ม ครับครับ
ซึ่งผมคิดว่ากรณีผมไม่ได้บอกว่าผมเข้าข้างคุณแพทองธารนะแต่กรณีนี้คุณแพทองธารต้องถูกดำเนินคดีฐานประพฤติมิชอบ
ครับ อืม
ไม่ใช่เป็นเรื่องจริยธรรมไม่ใช่ครับ
ก็คือต้องไปสายปปช
ใช่
เขาประเมินไว้กี่ฉากทัศน์ฮะต้องเผื่อไว้ไหมครับว่าเกิดไม่รอดขึ้นมาจะทำยังไงอาจารย์ชัยเกษมพร้อมไหมอะไรอย่างเงี้ยฮะ
คือความจริงก็ได้คุยกันอยู่บ้างนะฮะ
ครับ
ก็คือถ้าไม่รอดก็เป็นไปตามปกติ
อืม
ก็คือท่านชัยเกษมก็ขึ้นมา
ครับ
แล้วขบวนการก็ว่ากันไป
อืม
ส่วนถ้ารอดก็ดีฮะ
ครับ
มันจะค่อยๆจะได้ไปทำปัญหาแก้ปัญหาอย่างอื่น
ครับ
ผมเห็นด้วยกับท่านวิโรจน์นะครับคือจริงๆในรัฐธรรมนูญเนี่ย ผมเคยพูดกับท่านดิเรกฤทธิ์ว่าผมไม่เห็นตรงไหนเลยให้อำนาจศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยเรื่องจริยธรรม
ครับ
ไม่มีฮะ
อืม
เป็นเรื่องของปปช. เราส่งไปศาลฎีกาถ้าเรื่องจริยธรรมเนี่ยไปที่ปปช.ปปช.ไต่สวนแล้วก็
ศาลฎีกา
แล้วก็เราไม่ได้ทำอะไรนะ
ครับ
ก็ส่งไปที่ศาลฎีกา
ครับ
อย่างเดียว
อืม
ศาลฎีกาในกฎหมายของปปชนี่ก็จะมีว่าขบวนการจะทำยังไงเรียบร้อยเลย
ครับ อืม
ทุกอย่าง แต่ ของแล้วก็ถ้าเป็นทุจริตก็ไปที่ปปชเหมือนกัน
ครับ
แล้วก็ให้ข้อมูลไปให้ที่
อืม
ศาลฎีกาแผนกคดีอาญานักการเมือง
ครับ
มันตรงไปตรงมาฮะแต่ที่นี้ของศาลเนี่ยไปใช้เรื่องเกี่ยวกับสมาชิกภาพของสสสว
อืม ครับ
มาตรา
อืม
82 ซึ่งเห็นว่าสมาชิกภาพนี่ไม่ถูกนะไม่ครบผมก็เข้าชื่อ
อืมอืมอืม
ผ่าน ประธานศาลไปที่ศาลรัฐธรรมนูญโดยตรงเพราะในวรรคสองของ82นี่มันให้อำนาจว่าพอรับแล้วให้หยุดอำนาจหยุดทำงาน
ครับ หยุดอืม
เรา รอวินิจฉัย
ครับ
นี่นะฮะเป็นการยืมคล้ายๆยืมมาตรา 82 เพื่อให้ยุติ
อืม
เขาเข้าใจว่าโดยอนุโลม
ครับ
แล้วในมาตราที่เกี่ยวข้องเนี่ยบอกว่ากกต.ก็มีสิทธิ์ที่จะทำอย่างนี้ด้วยเพราะอนาคตกกต.อาจจะ ยื่นแทนศาลรัฐธรรมนูญยังได้ไปศาลรัฐธรรมนูญยังได้เลยไม่ต้องสวหรอกครับ
อืม ครับครับ
ทีนี้ท่านเศรษฐาก็ไม่ใช่สสไม่ใช่สว
อา
ท่านนายกอุ๊งอิ๊งก็ไม่ใช่สสสวเอาเรามาใช้นี่ทำไมอ่ะ
ครับ อืม
ผมเห็นด้วยนะว่าถ้าศาลรัฐธรรมนูญควรจะตีความอย่างเคร่งครัด เพราะว่า ท่านมีหน้าที่หลักก็คือดูว่ากฎหมายเนี่ยขัดรัฐธรรมนูญหรือไม่
ครับ
เถียงกันยังไงก็ตามท่านต้องเอานี้อย่าไปใช้อนุโลม
ครับ
ให้มันตรงไปตรงมาเป็นทางปกติ
ครับครับ
ท่านสวดิเรกฤทธิ์ยังบอกว่าที่เป็นอย่างนี้ทำได้เพราะว่าเป็นทางด่วนทางลัดว่างั้นนะ
อ๋อ
ผมเลยโอ้ผมก็ไม่เข้าใจ
ฮะๆๆ
นี่เป็นเหตุที่ว่ามันควรสมควรที่จะมีการแก้รัฐธรรมนูญฮะเพราะมันจับอย่างนี้ไปไปมาเนี่ยอ่านแล้วงงนะฮะ
ครับ อืมๆๆ ครับๆอืม
พอไปไล่จริงๆเนี่ย ไม่รู้จะอธิบายยังไงฮะ
แต่โอเคเรื่องราวมันก็มาถึงวันนี้แล้วคุณหมอ
ครับ
เพราะฉะนั้นผมก็ต้องถามย้ำอีกทีนึงว่าเมื่อกี้ที่คุณหมอบอกว่าสมมุติถ้าคุณแพทองธารพ้นเนี่ย หลุดจริงๆเนี่ย ก็เป็นอาจารย์ชัยเกษม
ครับ
อาจารย์ชัยเกษมพร้อมใช่ไหมฮะ
พร้อมฮะ ที่ประชุมนี้แกยังโชว์เลยแข็งแรงครับ
แข็งแรงนะฮะพร้อมเป็นนายกนะฮะ
ครับ พร้อมครับ <laughs> ว่าอย่างนั้นนะครับ
แล้วคุณแพทองธารมีวี่แววว่าอาจจะลาออกก่อนมีไหมฮะ
ก็ที่คุยกันไม่ลาออกครับเหมือนปกติทุกอย่าง
เหมือนปกตินะฮะ
ใช่ครับ
สู้จนถึงวันที่29
ครับประมาณนั้นแหละครับ
อ๋อแต่ถ้าสมมุติว่าคุณแพทองธารพ้นไปเนี่ยเอาวันก่อนคุณอนุดิษฐ์นาครทรรพจากพรรคกล้าธรรมมาคุยกับผมนะคุณอนุดิษฐ์บอกว่าถ้าคุณแพทองธารพ้นเนี่ย set zero นะฮะพรรคร่วมไปคุยกันใหม่ในสภาเนี่ยมันอาจจะเกิดความสั่นคลอนได้ไหมคุณหมอ
ไม่หรอกครับผมคิดเองนะครับท่านวิโรจน์
ครับ
ทุกคนยังเป็นรัฐบาล
ครับ
เพราะฉะนั้นในช่วงเวลาที่ยังมีอยู่นี่นะเขาจะได้มีผลงาน
อืม ครับ
แต่ถ้าเกิด ไปต่อไม่ได้นี่ใช่ไหมฮะ
ฮะ
เราต้องมาเลือกใหม่เนี่ยหรือยุบเผลอยุบสภาไปด้วยเนี่ยเขาไม่พร้อมนะฮะ
ครับ อ๋อเพราะฉะนั้นคุณหมอเลยคิดว่าทุกคนน่าจะแพ็กกันต่อเป็นรัฐบาล
ใช่ครับ ครับ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับและที่สำคัญครับอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญกับสำนักข่าว One News เชื่อมั่นในข่าวมั่นใจ One News ครับ